รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
คนไม่มีหัวใจ ที่ใครต่อใครตัดสิน คำที่เธอนั้นได้ยินเขาพูดถึงคนอย่างฉัน คนจะเลวหรือดี เหตุผลก็มีทั้งนั้น มองจากคนละมุมกันย่อมไม่มีวันเข้าใจความรักที่ตามหาหวังว่าจะหยุดที่เธอ แต่คิดอยู่เสมอวันกลัวว่าเธอ ไม่อาจจะรับได้ คนไม่ดีคนนี้มีสิทธิ์รักเธอหรือเปล่า หัวใจปืนข่าวได้โอกาสจากเธอหรือไม่ ชีวิต วันนี้ ต้องการมีคนสุดท้ายเพื่อล้างมลทินหัวใจ มีรักจริงๆเหมือนใคร กับเธอ ฉันไม่มีหัวใจ กอดใครเพื่อหลอกเท่านั้น ใช้ความรักเหมือนทางผ่านใช้กายตัวเองไขว่คว้า คนอื่นมองเช่นไร ไม่แค่ไม่มีปัญหา เธอผู้เดียวสำคัญกว่าหวังเพียงแค่เธอเข้าใจ คนรักที่ตามหาหวังว่าจะหยุดที่เธอ อยากรู้อยู่เสมอว่าคนอย่างเธอ ยินดีจะรับไหม คนไม่ดีคนนี้มีสิทธิ์รักเธอหรือเปล่า หัวใจเปื้อนข่าวได้โอกาสจากเธอหรือไม่ ชีวิต วันนี้ ต้องการมีคนสุดท้ายเพื่อล้างมลทินหัวใจ มีรักจริงๆเหมือนใคร กับ เธอ ขอเป็นคนใหม่ ให้วันที่เลวร้ายจบ ที่เธอ
All New Corolla Altis So Excited.
ไม่จบใช่ไหมมึง อีนี่นี่ยุ่งนักนะอยากโดนใช่ไหมไม่พออย่าให้ช่วยกันหน่อยเร็ว
ระวังไว้เถอะนะจะท้องไม่มีพ่อ
ก็พี่อะเลิกทำงานแบบนี้สักทีสิ จะได้ไม่ต้องอยู่แบบหลบๆซ่อนๆ
อย่าอย่าพี่อย่าอย่า ตามมีสองคนให้เจอ แล้วเก็บมันให้เงียบที่สุด
ใบพรใบพรลูกใบพรถึงนี้ลูกใบพร อ้าวเฮ้ยเฮ้ยรถหนีไปแล้วอ่ะเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเป็นไงบ้างเนี่ย
โอ้ยฉันนึกแล้วว่าต้องจบอีแบบเนี้ย
เด็กสมัยเนี้ยจริงๆเลยทำอะไรไม่เคยคิดถึงหัวอกคนเป็นแม่เอะอะไม่พอใจอะไรก็หนีออกจากบ้านแล้วเป็นไงสุดท้ายคนที่รับกรรมก็คือแม่นี่แหละ
โอ้ยฉันอยากรู้เลยจริงๆถ้าอีลูกสาวตัวดีนะมันรู้ว่าแม่อยู่ในสภาพเนี้ยมันจะรู้สึกยังไงเนี่ย เราไปดูกันเถอะ
เฮ้ยอย่าเลยฉันกลัว
งั้นฉันไปคนเดียวก็แล้วกันนะ ไม่พาน
ขอรถพยาบาลหนึ่งคันนำส่งผู้บาดเจ็บ อยู่ตรงพัทยาเหนือทราบแล้วเปลี่ยน เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวก็ดูหานะครับรอรถพยาบาลมาก่อนนะครับ
แม่มาสิแม่
ไม่พร อยู่นี่แล้วจ้ะแม่พ่ออยู่นี่แล้ว ใบพรแม่ต้องไม่เป็นไรใบพร พี่สิงห์
นง ปล่อยพี่
ทำไมอ่ะก็พี่สิงห์หล่อขนาดเนี้ยจะให้นงอดใจไหวได้ไง
นี่นง อย่าพูดอะไรแบบนี้อีกนะ เดี๋ยวพี่ตรงมาได้ยินเข้าจะเข้าใจผิดเอา
โอ้ยพี่ตองอ่ะเขาไม่อยู่หรอกพี่จะแคร์ทำไมล่ะ
เลอะหมดแล้วเนี่ย
อะ ว่าแต่ จะโกนหนวดไปไหนเนี่ย
พี่ไม่อยากให้ใครจำได้
พี่จะปลอมตัวเหรอ ฉันก็จะปลอมเหมือนกัน เป็นไง ตอนนี้เรากลายเป็นโจรหนุ่มโจรสาวแล้วนะพี่ ไม่มีใครจำเราได้หรอก
แล้วจะปลอมตัวไปไหน
ก็คืนนี้ฉันจะไปเที่ยวกับพี่ไง ฉันน่ะไม่อยากนอนอยู่บ้านคนเดียวอีกแล้วนะพี่
แต่ว่า พี่ไม่ได้ไปเที่ยวนะ พี่ไปทำงาน
งานอะไรอ่ะ อย่าบอกนะ ว่าจะไปทำอะไรผิดกฎหมายอีกอ่ะ ฉันเหงานะพี่ ฉันน่ะไม่อยากอยู่บ้านคนเดียวอีกแล้วล่ะ งั้นวันนี้ เราไปกินข้าวเย็นกันนะ
ได้สิ
พี่สิงห์น่ารักที่สุดเลย อืม
หมอคะ แม่ฉันเป็นไงบ้างคะ
ร่างกายของคนไข้เนี่ยบอบช้ำอย่างรุนแรง อวัยวะภายในฉีกขาด และตอนนี้ก็ยังหายใจด้วยตัวเองไม่ได้ คงต้องให้ฟื้นตัวอีกสักระยะหนึ่งก่อนครับถึงจะผ่าตัดได้ เดี๋ยวหมอจะย้ายคนไข้เนี่ยไปไว้ที่ห้องพักฟื้นก่อนนะครับขอตัวก่อนนะครับ
ใบบอน ใบบอน ใจเย็นๆก่อนนะ ใบบอน แม่ได้ยินเสียงพรไหมจ๊ะ พรไม่ดีเอง พรเป็นคนที่ทำให้แม่เป็นแบบนี้ แม่พรขอโทษ พรขอโทษนะแม่
พรพร เธออย่าโทษตัวเองเลยนะ มันไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นหรอก ตอนนี้เธอต้องเข้มแข็งนะพร แม่เธอเขาไม่เหลือใครแล้วนะ
ฉันจะพยายามนะ แม่จะต้องไม่เป็นอะไรนะจ๊ะ อยู่ให้พรได้ตอบแทนค่าน้ำนมที่แม่เลี้ยงดูพรมา อย่าให้พรต้องเป็นสาเหตุ ที่ทำให้แม่เป็นอย่างนี้เลยนะจ๊ะ
พี่สิงห์ละจ๊ะ เข้ามาสิจ๊ะ
ทำไมถึงแต่งตัวขนาดนี้
ทำไมล่ะจ๊ะ บางวันน่ะ แต่งยิ่งกว่านี้อีก หรือว่าพี่ไม่ชอบ ถ้าพี่ไม่ชอบอ่ะ ฉันถอดก็ได้นะ
เดี๋ยวทำไมทำแบบนี้ จะยั่วไปถึงไหน
นงรักพี่อ่ะ นงอยากเป็นเมียพี่
นง พี่ไม่เคยคิดกับนงแบบนั้นเลยนะ เราเป็นพี่น้องกัน
ไม่จริงอ่ะ พี่อ่ะเป็นลูกที่พ่อแม่นงเก็บมาเลี้ยง พี่ไม่ใช่พี่ชายแท้ๆของนง ทำไมนงจะรักพี่ไม่ได้ นงรักพี่นะพี่สิงห์ พี่เป็นคนเดียวที่เข้าใจนง ในบ้านน่ะ ไม่มีใคร เข้าใจนงเลย มีแต่คนเกลียดนง ทั้งพ่อ แม่ พี่ตง ทุกคนเกลียดนงกันไปหมด นงอ่ะ มีแต่พี่สิงห์ที่คอยปกป้อง เวลาที่นงโดนพ่อแม่ตี พี่สิงห์คอยกอดเวลาที่นงโดนพี่ตรงทำร้าย นงรักพี่นะ นงรู้นะ ว่าพี่ก็มีใจให้นง พี่รักนงใช่ไหม ใช่ไหมคะ ถ้าพี่รักนงอ่ะ ก็อย่าฝืนใจตัวเองเลยนะ รักนงเถอะนะ คืนนี้ เราจะได้เป็นของกันและกัน
อย่าทำแบบนี้อีก พี่ไม่เคยรักนงมากเกินกว่าน้องสาว
ไม่จริงอ่ะ พี่ฝืนใจตัวเองใช่ไหม
พี่ไม่ได้ฝืนใจ พี่ไม่เคยคิดกับนงแบบนั้น และเลิกคิดไร้สาระได้แล้วว่าพ่อแม่พี่ตรงเขาไม่รักนง ที่เขาด่าว่านง เพราะว่านงใจแตกเอง ทำตัวเหลวแหลกใจง่ายกับผู้ชาย พี่ขอเลยนะ ถ้านง ยังทำแบบนี้อีก พี่นี่แหละ ที่จะเป็นคนลงโทษนงเอง
คนไม่มีหัวใจ
คืนนี้ไม่ต้องออกไปไหนนอนอยู่นี่
ที่ใครต่อใครตัดสิน คำที่เธอนั้นได้ยิน
แล้วเลิกแต่งตัวแบบนี้ ให้พี่เห็นอีก
ต้องพูดถึงคนอย่างฉัน คนจะเลวหรือดี เหตุผลก็มีทั้งนั้น มองจากคนละมุมกันย่อมไม่มีวันเข้าใจความ
ต่อให้เหนื่อยแค่ไหน แต่ถ้ามีเงินมารักษาแม่พลอยก็ทำได้ทุกอย่างค่ะ
ว่าจะอยู่
ทำได้ทุกอย่างอย่างเงี้ยเนี่ยนะเฮียชอบ
เผลอๆได้เป็นดาราดังนะแกจะบอกให้
จริงเหรอเจ๊ ได้เป็นดาราเลยเหรอ
คนไม่ดีคนนี้มีสิทธิ์รักเธอหรือเปล่า